ได้ feel มากครับ
มันเอาไม้เก่ามาทำนะคะเนี่ย
ฟินๆเนาะวันนี้เนาะ
พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าแล้วไปที่
ครับ ส้าส้มนะครับ
เจ้ายังมามดยังมามดลาบส้มสุกครั้งแรกที่เราไปกินนะเจ้าบรรยากาศร้านก่อนหน้านั่ง
อ่างห้วยลานนะครับ ครับวันนี้เราก็จะไปปิกนิกกันที่อ่างห้วยลานนะครับซึ่งจะเป็นบรรยากาศยามเย็นเนาะเราเอสสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
ครับ
แต่ก่อนไปปิกนิกเราจะไปซื้อร้านอร่อยร้านหนึ่งนะเจ้า
ครับ
ที่เล็งมานานแล้วนะ แต่ก่อนมันมีโอกาสได้ลิ้มรสเนาะเพราะว่าคนเยอะ
อ๋อ ครับ
ผ่านทีไรก็คนเต็มร้านเลยนะเจ้า
จัดไป
แล้วก็เป็นร้านที่เน็ตไอดอลหลายๆคนเปิ้ลมากินกันนะเบทิป
อ๋อ
เน็ตไอดอลคนเมืองคนเหนือบ้านเฮาเจ้าเป็นที่รู้จักกันนะคะลาบส้มสุกนะเจ้าเดี๋ยวปาไปดูบรรยากาศในร้าน
ครับ
แต่วันนี้เราไม่ได้นั่งกินในร้านนะเจ้าเบทิป
เราซื้อไปกินที่ห้วยลาน
อ่างห้วยลานวิวสวยๆเลยเจ้าไปชมบรรยากาศชิวๆยามเย็นก่อนหน้าหนาวกันนะเจ้า
ครับ
เจ้า
ลาบส้มสุขนะครับดูบรรยากาศที่ร้านนะโอ้โห
ถึงแล้วนะจ๊ะ
ครับ
บรรยากาศชิวๆแบบนี้เลย ว้าวเป็นจัดร้านน่ารักมาก โอ้ น่ารักน่ารักร้านเปิ้ลน่ารักประตูกิ๊กกอกนี่ที่ เดี๋ยวไปชมในร้านเนาะ ไปโอ้นี่คนมานักตะใดนะเจ้า
จอดรถก่อน
ปกติ คนเต็มร้านเนอะ
แต่วันนี้ไม่ได้นั่งในร้านนะเนาะ
ไม่ได้นั่งแต่เราไปจะพาไปชมบรรยากาศในร้านเผื่อใครตามรอยมานะ
ครับ
ร้านชื่อแค่ไหนนะเดี๋ยวพาไปดูเจ้า
โอ้โหดูบรรยากาศ หน้าร้านได้ฟิลมากครับ
ที่มันเอาไม้เก่ามาทำนะคะเนี่ย
ครับ
งามงามนี่
โอ้โห
บรรยากาศร้านนะคะขนาดเดินเจ้า นี่นั่งแบบนี้เลย
โอ้มีของเก่านี่เอามาตกแต่งร้านนะครับทีวีเก่า มีปินโตด้วยนะครับ
ตรงนี้มีของเล่นเด็กๆด้วยนะ โอ้มีโซนห้าหลายคนนะ
โอ้โหได้ feel ได้ feel ครับ
ข้าวไม่บอก โอ้วันนี้เมนูพิเศษเจ้า
ครับ
เดี๋ยวถ้าอยากได้สั่งเพิ่มพอดีเราโทรมาสั่งกลับบ้านเนาะ
ครับ
เมนูพิเศษของเปิดวันนี้
มีกุ้งแช่น้ำปลาแกงหอยจูบเนี่ย ว้าว
อย่างจิ้นแห้ง
ครับดูบรรยากาศแป๊บนึงนะครับ
น้ำพริกเก๋
โอ้ นี่มีเมนูลาบต่างๆนะครับมาล่าก็มีนะ ร้านลาบส้มสุขเปิดบริการตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มครึ่งนะครับ หยุดทุกวันจันทร์นะอ่านตามป้ายนะครับ โอ้โหบรรยากาศในร้านนั่งได้หลายมุมเลยนะครับแล้วแต่เลือกโซนนั่งนะครับโอ้โห โอ้ได้ feel นะครับ เสียดายวันนี้ไม่ได้นั่งนะครับวันนี้เราซื้อมากินข้างนอกนะครับ
โอ้มันมีรางวัลชนะเลิศลาบนะทิพย์
เจ้า
ครับ
อันนี้อยู่คนลายสลับปีเนาะ
แม่
โอ้ รางวัลรองชนะเลิศนะครับประเภทการปรุงลาบเมืองนะครับ ว้าว การันตีนะครับอร่อยแน่นอนเราก็ซื้อไปกินข้างนอกนะครับ เดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวจะมานั่งในร้านนะครับ
แล้วก็มาเอาของกลับบ้านเนี่ย
นี่ คือโซน ความอร่อยซุ้มอยู่ตรงนี้เลย หลังจากได้เสบียงมาเสร็จเรียบร้อยเราก็จะไปกันที่อ่างเก็บน้ำห้วยลานนะครับ โอ้โห ยามเย็นนะครับมาปิกนิกกันนะ เสบียงพร้อม นี่ครับ
นี่ตำบลออนใต้อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่เจ้า
ครับ
นี่หลายๆคนมันก็จะขี่ขับรถมากันนะคะ
ครับ
ปิกนิกนอกสถานที่กันนะกับวิวสวยๆยามเย็นพระอาทิตย์ตกดินนะเจ้าเวที
ครับนี่โอ
โอ้โหพามาเสพบรรยากาศความสวยงามที่อำเภอแม่ออนนะเจ้างามเนาะ
้ ท้องทุ่งนาสีเหลืองอร่ามนะครับเขตชุมชน ว้าว ฟินๆเนาะวันนี้เนาะ ครับ สวย
ขับต่อไปอีก 800 เมตร
จูเลย
ใกล้ถึงแล้ว โอ้ระหว่างทางก็มี ร้านน่านั่งหลายร้านเนาะ
เจ้า
ครับ เส้นทางธรรมชาตินะครับ โอ้โห โอ้ รถเยอะมากครับนู่น เสียค่าเข้าคนละ20 บาทเนาะ
โอ้มีปลาเผาขายนะคะ
ครับ เป็นค่าบำรุงแต่ว่าคนเยอะมากครับโอ้โห
ไปทางไหนดีโอ้ เราไปจอดตรงไหนได้นี่
คนเยอะจริงๆครับ
โอ้โห รถให้จะเข้ามาได้จอดข้างนอกแล้วขนเสบียงเข้าไปเอาไปที่
ครับมาหาจอดแถวนี้แล้วกันเนาะ นู่น
ค่ะจอดแถว
ยาวเลยครับโอ้โห
ถ้ารถเข้าไปก็เป็นการวกกลับยากอีก
ครับ
จอดข้างบนนี่แหละ
แต่บรรยากาศดีนะยามเย็นครับ
เจ้า
แนะนำมาช่วงเย็นเนาะโอ้ข้างล่างเขาลงไปได้นะเนี่ย
แมน
ครับ
โอ้
วิวดีวิวดีอะ
ค่ะหาที่จอดก่อนแต่ไปต่อแถวข้างบนนี่เหมือนแนะนำละ
ว้าว
ว้า มาแล้วค่ะโอ้โหแป๊บเดียว
โอ้โหดู
คนเต็มเลย
คนก็มาปิกนิกกันเยอะเลยนะครับ ช่วงวันหยุดนะครับ พาครอบครัวพา ลูกหลาน มานั่งชิลกันนะครับ
ยาวนู่น
อันนี้คือรถส่วนตัวเอา เก้าอี้สนามนะครับโต๊ะสนามมาเนาะโอ้โหนี่มาชิลกันนะ
ยามเย็น
ว้าว
โอ้โหอะไรจะฟิน
นี่เป็นการมากครับนี่
ที่ต้องมาจองเจ้าๆนะดีน้องเอามาก่อน
ครับ ยาวนะครับ คนมาเที่ยวกันเยอะมากครับเยอะกว่าที่คิดนะครับ
แม่ตอนนี้เราตามหาเจ้าหมูเฮาอยู่
ก็เดี๋ยวเราจะมากินข้าวกันยามเย็นในวันนี้นะโอ้โห ครับ
พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าแล้วพี่ทิพย์
ครับ โอ้พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าแล้วนะครับ
หน้าหนาวแล้วเจ้าพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไวมากเพิ่ง5 โมงกว่าเองนะ
ครับ นี่ดูเวลา
โอ้มีรถกับแก้มชิวๆเนาะเดี๋ยว นี่ก็ว่างที่หนึ่ง นะ ถึงละ
พาครอบครัวมาปิกนิกกันนะครับ นี่ของกินของเรานะครับมีอะไรบ้างครับคุณนี้ครับ
วันนี้ออกมาแนวพื้นบ้านนะนั่งผูสาดชมบรรยากาศ
ครับ
อ่างห้วยลานมีของกินพื้นบ้านเยอะมากนี่ดูรีวิวไปก่อนเดี๋ยวรีวิวกันกินให้
อันนี้แกงฮังเลนะครับ
เจ้า
ชิ้นส้มหมก
คู่กันนะ
แกงโฮกนะครับ
คั่วโฮะ
หัวโฮกแกงโฮก
ซาส้ม
ลาบ ซาส้มนะครับ
เจ้ายังมาหมดยังมาหมด ยังมีอีกค่ะ รอแป๊บหนึ่ง
แค่หมูก็มีนะ
โอ้โหเดี๋ยวขอจัดแจงนะส้มตำก็มี
เมื่อกี้เห็นมี เขาก็แคมป์กันหลายคนแล้วนะปิกนิกกันหลายเจ้าเลยครับ
ยาวเลยเต็มอ่างเลยค่ะตอนนี้
ครับ โอ้แต่บรรยากาศดีจริงๆนะครับนู่น
วันนี้วันอาทิตย์ด้วยเนาะคนเลยเยอะ
ว้าว อ่ะเสริมทัพตำซั่วนะครับ
ตำซั่วหมูยอเจ้าแล้วก็ตำปูปลาร้านี่
ครับ
โอ้โหแกงฮังเลฉ่ำๆเลยเจ้าจิ้นส้มมกร้านอร่อยเนาะ ลาบส้มสุกครั้งแรกที่เราไปกินนะเจ้าบรรยากาศร้านก่อนน่านั่งมากแต่วันนี้เราพามากินนอกสถานที่เจ้า
ครับ
ว้าวอันนี้เป็นซ่าส้มเนาะคือซ่าจิ้นควายแบบส้มนิดหน่อยให้สุกนิดหน่อยเจ้าแล้วก็มีลาบหมูคั่ว เราจะมารีวิวการกิน กันเจ้า เยอะมากเดี๋ยวกินกับเจ้าหมูตัวเนาะ
ครับ
เลงอันนี้ก่อนละเนอ ลาบหมูคั่ว
จัดไป
โอ้จิมดูว่าลาบเปิ้นขึ้นชื่อแค่ไหนเนาะ เข้มข้นขนาด ลำ เผ็ดเข้มข้นหอมบอกควัน
วันนี้มาปิกนิกนอกสถานที่นะครับบรรยากาศดีๆ อ่างห้วยลานนะครับ
อร่อยมาก คั่วโฮคั่วโฮ คั่วโฮของกินพื้นบ้านเรา ก็จะเอาแกงฮังเลผักต่างๆเนาะวุ้นเส้นต่างๆเนาะ แกงพื้นบ้านมารวมกันหลายๆชนิดเจ้า แกงแค เอามาโหรวมกันก็คือมาพัด รวมกันอร่อยใส่หน่อส้มวุ้นเส้นผักต่างๆกลมกล่อมมาก
ครับ
สมคำล่ำลือแล้ว
โอ้บรรยากาศดีจริงๆ
จบ มีคล้องด้วยนะ
เริ่มเย็นแล้วตอนนี้
จีส้มมอก
อ่ะกินส้มหมก
กับแก้มชั้นดี โอ้โห กินส้มอร่อยหอม ราคาถูกเลยนะ50-60เองเจ้าไปที่ เมนูนี้ก็50เมนูหมู แกงฮังเลบ้านเฮา เปื่อยๆเลยเจ้า กันเนอร์จอนกัน แกงฮังเลหมูนี่ มันดูใกล้ๆฉ่ำๆเลย
ดูใกล้ดูใกล้
โอ้โหจะมีความเปรี้ยวๆหวานๆเนื้อต้องนุ่มๆนะเป็นแกงพื้นบ้านที่เปิ้ลชอบ ทำในช่วงเทศกาลต่างๆเนาะ อร่อยทุกเมนูจริงๆ
อ่ะส้มตำปูปลาร้าจัดไป
อร่อยยันส้มตำ ล้ำขนาดนัวมาก นี่ตำซั่ว โอ้โห เมนูทุกอย่าง เด็ดเข้มข้นทุกอย่างเลยเจ้านี่ตำซั่ว ตำขนมเส้นนี่เอง ตำซั่วหมูยอแซ่บๆบรรยากาศดีๆแล้วเขาจะค่อยๆกินไปเนาะไปทิพย์เนาะ
ครับ เรามาปิกนิกนอกสถานที่นะครับเดี๋ยวกินกับ
เจ้าหมูตัวเอง
เจ้าหมูเนาะครับ ครับ
ขึ้นชื่อสมคำล่ำลือจริงๆอร่อย นี่คือ Beerทริป ข้าวส้ม
ครับ
ลาบหมู กินข้าวด้วยกันเจ้า เหมาะ
มาชิมซ่าส้มนะครับ สักหน่อยนึง
ซาส้มส้มเครือไปส้มในน้ำมันเพื่อสุกนิดๆนะเจ้า บรรยากาศดีๆยามเย็น เข้มข้นทุกอย่าง
เข้มข้นมากครับ ข้าวเหนียวตำ
<laughs> ขายถูกตัว50 บาท เมนูเนื้อก็60แกงฮังเล60นอกนั้น50หมดเลย
เครื่องถึง
แม่น
เผ็ดอร่อย
ล้ำกูอย่างเลยเจ้า
นะเดี๋ยวต่อเนาะครับ
เจ้า เหมาะแต่ บรรยากาศยามเย็น ใกล้แสงหมด